ขอพูดถึงคุณพิธานะคะ
ครับเลยเจาะจงไปเลยฮะ
รู้อยู่แล้วว่า ว่าไม่มีสิทธิ์สมัครเพราะคุณพิธารู้อยู่แล้วว่าได้ถือหุ้นของ ITV ไว้จริง แม้ว่าจะเป็นมรดก นะคะหรือซื้อมาก็ตามเนี่ย มันเป็นทรัพย์สินที่เป็นถือว่าเป็นมรดกตกทอดมาอย่างทายาททุกคนนะคะ
อืมอืม
และคุณพิธาก็ไม่ได้สละ มรดกในส่วนนี้เลย นะคะ
อืม อืม
ก็แสดงว่าคุณพิธายังถือหุ้น ของ
ไอทีวีอยู่
ITV ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องไปดูเหรอว่าเขาขาดเจตนาหรือเปล่าเช่นเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้เขาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรเข้าใจผิดภาษากฎหมายผมไม่ทราบเข้าใจผิดคิดว่ามันไม่ผิดแต่ว่าคำว่ารู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์เนี่ยกลายเป็นว่ากกต.เนี่ย ไปตัดสินเลยหรือว่าต้องไปรอไต่สวนอย่างที่อาจารย์สดศรีว่าอีก
คือตามหลักกฎหมายทั่วๆไปนะคะ
อืมอืมอืม
ไม่มีผู้ใดปฏิเสธว่าไม่รู้กฎหมาย นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่จะเข้ามาทำกฎหมาย
อ๋ออ๋อ
นะคะ เพราะว่าจะบอกว่า ฉันอิกนอฉันไม่รู้เรื่องไม่ได้ คุณต้องรู้ว่าฆ่าคนตายเนี่ยมีความผิดอะไรฆ่าคนตายหรือชกเขาเนี่ยคุณเป็นความผิดไหมนะคะ
อืมอืมอืม
มันเป็นเรื่องที่รู้อยู่แล้วว่าผิดนะคะ
อ๋อ
แต่ ค่ะอันนี้มันเป็นเรื่องข้อกฎหมายบรรทัดฐานเลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณพิธา
อ๋อ
ถือหุ้น ITV อยู่และ
อ๋อ
บริษัทนั้นยังไม่ได้จดทะเบียนเลิก
อ่า
การประกอบกิจการค้าดังกล่าว
ฮะฮะ
ก็ต้องถือว่า ท่านรู้อยู่แล้วว่า
อ๋อก็ต้องถือว่ารู้อยู่แล้วได้อ๋อ
ตัวเองไม่มีสิทธิ์ ต้องรู้อยู่แล้วเพราะคำว่ารู้อยู่แล้วเนี่ยมันกว้างมากนะคะ รู้อยู่แล้วตระหนักแก่ใจตัวเองนะคะว่าฉันเป็นคนยังไงฉันเคยทำความผิดอะไรไว้ไหมอันนี้คือคำว่ารู้อยู่แล้วนะคะ
อ๋อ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  อ๋อ เมื่อกี้อาจารย์สดศรีใช้คำหนึ่งซึ่งสะดุดหูผมมากก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือควรจะต้องรู้อยู่แล้วและโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่จะมาทำกฎหมายหมายความว่าคนจะมาทำหน้าที่นิติบัญญัติจะเป็นมาเป็นสสเนี่ยยิ่งควรต้องรู้มากกว่าคนปกติด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องใช้ข้อพิสูจน์อะไรเลย ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเหมือนอย่างอาชีพหมอถ้าใช้อาชีพอื่นมาทำเนี่ยแน่นอนไม่รู้ใช่ไหมคะถ้าเป็นหมอก็ต้องรู้วิธีการรักษาต้องรู้เรื่องยาอะไรดีพอจะใช้นักกฎหมายมาเป็นหมอไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม อืม อืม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 
อย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ยกตัวอย่าง
ฉะนั้น อาจารย์สดศรีเป็นหนึ่งในผู้ที่เห็นด้วยกับที่ท่านอื่นๆมองไหมฮะว่านี่อาการคุณพิธาเนี่ยน่าเป็นห่วงจริงๆถ้ากกต.หยิบเรื่องแบบนี้มาพิจารณาม
ค่ะ
151เนี่ยนะฮะ
ขอแสดงความคิดเห็นในฐานะเป็นนักกฎหมายคนหนึ่งเท่านั้นนะคะและ
ครับ
ไม่ได้ก้าวก่ายงานของกกต.และของศาลเลย
ครับ
ถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวจะกล่าวว่า ไปก้าวก่ายอำนาจศาล เดี๋ยวจะเป็นความผิดไปขอพูดในฐานะ นักกฎหมายคนหนึ่งนะคะว่า อาการนี้ถ้าเข้าโรงพยาบาลเขาเรียกเข้า ICU แล้วนะคะ
ไอ้จ้า
ICU <laughs> ICU นี่ก็รู้ใช่ไหมคะว่าอาการหนัก นะคะ
อ่าอ่าอ่า
จริงๆแล้ว อยากให้ทุกอย่างนะคะราบรื่นไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเลยนะคะ
อ่า
แต่ต้องบอกอีกทีว่า
อ่า
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับพระพรหมท่านลิขิตไว้นะคะ
อ่า
ทุกอย่างเราไม่ได้ขีดเส้นเอง
อาจารย์สดศรีใช้คำว่านี่เข้า ICU นี่ยิ่งกว่าคำว่าอาการหนักอีกนะฮะเนี่ย
ค่ะ ICU เนี่ย ก็คงต้องรู้ว่ามันเกินกว่า 50% นะคะ
เกินกว่า50ด้วย
อาการนี้ ICU จะเข้าโดยที่ไม่มีอาการหนักไม่ได้นะคะ
ครับครับ
อาการหนักเนี่ยเราก็ต้องว่าหนักเบาหรือหนักน้อยแต่ถ้าเข้า
ครับ
ICU ก็ต้องถือว่าหนักมากนะคะ
อาจารย์สดศรีบอกเหตุผล พยานแวดล้อมที่อาจารย์ประเมินหน่อยทีฮะว่านี่คือเข้า ICU เลยนะฮะว่าองค์ประกอบที่คิดว่าเข้า ICU แล้วนี่คือตรงไหนบ้างฮะตรงไหนบ้าง
ตรงที่ เอกสาร ที่ ไม่มีการยืนยันได้ว่า ไอทีวีได้เลิกกิจการ ในการประกอบการสื่อนะหรือทีวีไปแล้วนะหนึ่งนะคะ
นี่องค์ประกอบที่หนึ่ง
องค์ประกอบที่หนึ่งไม่มี
อ่า
นะคะ
อ่าอ่า
แล้วก็ไม่มีข้อโต้แย้งอะไรได้เลย สองในกรณีที่อ้างว่ามีการประชุมของ กรรมการของไอทีวี
ผู้ถือหุ้นด้วย
นะคะแล้วก็ ผู้ถือหุ้นว่า ยาวเลิกไปแล้วนะอย่างนั้นนี้อันนี้คือข้อเท็จจริงแล้วก็ไม่สามารถ ตัด พยานหลักฐานในเรื่อง การจดทะเบียนหุ้นได้การจดทะเบียนบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนในการประกอบกิจการต่อ กระทรวงพาณิชย์ได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
เมื่อข้อที่จริงมันมัดอย่างนี้แล้วนะคะประกอบด้วยข้อกฎหมายข้อเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยชัดเจน
อ่า
ก็น่าเป็นห่วงค่ะ
แล้วองค์ประกอบที่3ด้วยไหมฮะว่าที่กกต.เล่นชงเองอย่างนี้คือหมายความว่ากกต.เห็นเองได้ตามที่อาจารย์สดศรีเล่าให้พวกเราได้ฟังตั้งแต่ทีแรกว่าอันนี้คล้ายๆกับว่ากกต.เห็นเองอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านี่เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่3ด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ นะคะ มีหลายเรื่องที่กกต.เห็นเองได้นะคะโดยที่ไม่ต้องมีคนร้องเรียนนะคะ
อืม
เช่นกรณีที่เห็นคน
อืม
กำลังฆ่าคนตายเนี่ยนะคะเราเห็นเองแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องมีคนมาฟ้องเราเห็นต่อหน้าต่อตาอะไรอย่างเงี้ยคือยกตัวอย่างง่ายๆท่านผู้ชมจะได้เข้าใจนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะก็คงต้องมองดูว่า กกต.เห็นแล้วว่าจะเข้าอย่างนี้และ ก็ยังได้แถลงด้วยว่าจะนำมาตรา 151 ของพระราชบัญญัติเลือกตั้งมาใช้กับกรณีคุณพิธาค่ะ
เราคนนอกเราเคยได้ยินแต่ว่ามันต้องมีมูล มันถึงจะไปต่อ กรณีนี้อาจารย์สดศรีคิดว่ากกต.เห็นเองได้เห็นถึงมูลก้อนใหญ่ขนาดไหนครับเนี่ยถึงได้ชงเองเพื่อเล่นมาตรา151แก่คุณพิธาเลยเนี่ยฮะ
คือท่านทั้งกกต.ทั้ง6ท่านขณะนี้ท่านผ่านงานมาเยอะนะคะเป็นทั้งพวกสาก็มี เป็นทั้ง ผู้ว่าเป็นทั้ง นักเขาเรียกนักการทูตมาแล้ว ท่านผ่านเหตุการณ์มาแล้วและท่าน ก็มีสิทธิ์นะคะที่จะใช้ข้อกฎหมายใดก็ได้ ในการพิจารณานะคะ จะลงโทษผู้ใดในกรณีเรื่องการเลือกตั้งนะคะทำได้นะคะ
ครับ
ไม่ใช่ท่านกลั่นแกล้งนะคะแต่เป็นเรื่องที่ท่านเห็นว่าควรจะไปทางนี้เหมือนมีทางแยกหลายทาง
อืม
ถ้ากกต.เห็นว่าทางนี้ดีที่สุดท่านก็จะมีสิทธิ์ไปได้ทางนี้ที่ดีที่สุดสำหรับกกต.นะคะ
อ่าฮะ ปกตินี่ถ้ากกต.หรือองค์คณะสมมุติว่าเป็นการพิจารณาคดี เห็นว่าไปทางนี้แล้วเนี่ย นี่เท่ากับว่าโอกาสที่จะไปสู่สุดทางคือหมายความว่า ผิดจริงเอาผิดได้จริงนี่มันเกิน 50% ไหมอาจารย์
อันนี้ขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจของกกต.และศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
และการไต่สวนด้วยหรือเปล่า
ขออนุญาต ก็ไต่สวนคงใช้เวลาไม่มากในการไต่สวนขออนุญาตไม่อยากก้าวก่ายงานของทางหน่วยงานทั้งสองนี้นะคะ
แสดงว่าท่านคงได้เห็นอะไรต่อมีอะไรเนี่ยข้อมูล เรียกได้ว่าภาษาชาวบ้านคือแน่นหนา พอสมควรแล้วใช่ไหมฮะแต่กล่าวเช่นนั้นได้ไหม
ค่ะ ค่ะต้องอย่าลืมว่าตอนนี้ใกล้จะต้องเปิดประชุมสภานะคะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อประกาศผล รับรองสสได้ถึง 95% ทางสภาจะต้องจัดประชุมสภาเป็นนัดแรกทันทีนะคะ
ครับ
จะต้อง ไม่ใช่ว่าใช้เวลาเตรียมการเพราะว่าเรื่อง คณะรัฐมนตรีกำลังรอเรื่องอยู่นะคะ
ครับ
จะต้องมีการจัดการประชุมสภานะ ในณวันคือหลังจากกกต.ประกาศ ผลทั้งหมดแล้วนะคะคือ
ครับ
95% ก็สามารถที่จะ ประชุมองค์คณะพอที่จะประชุมสภาได้ ในนัดแรก นะคะ
ครับ
มันเป็นเวลาที่เร่งรัดเข้ามานะคะ จะใช้เวลาเป็นปีไม่ได้นะคะ ต้องทำภายในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะเพื่อที่จะพอสมมติว่าวันนี้กกต.ประกาศผลทั้งหมดแล้วนะคะ 95% วันรุ่งขึ้นหรืออีก3วันเนี่ยจะต้องมีการจัดประชุมสภาทันทีค่ะ
ครับ ฮะ ฮะ เรา
ค่ะ
เมื่อกี้นะฮะ อาจารย์สดศรีใช้คำว่าการไต่สวนปกติใช้เวลาไม่นาน เรื่องแบบนี้นี่ คะเนว่าการไต่สวนใช้เวลาไม่นานแล้วก็การพิจารณาก็คงจะไม่นานเช่นเดียวกันด้วยใช่ไหมครับอาจารย์มองอย่างนั้น
การไต่สวนกับการพิจารณาเหมือนกันเท่ากันนะคะ
ก็เท่ากันเลยคือไต่สวนไปพิจารณาเองได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ คือ ได้ค่ะได้แล้วก็กกต.ต้องเร่งมือด้วยเพราะว่า จะต้องมีการประชุม สภา อีกไม่นานนะคะหลังจากที่กกต.ประกาศรับรอง ผลการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วค่ะ
เขาบอกว่ามันต้องไปถึงศาลมันต้องเป็นปีๆอะไรอย่างนี้อาจารย์ไม่เห็นเช่นนั้นใช่ไหมฮะ
ต้องเรียนนะคะมาตรา151เนี่ย มันมัดข้อที่จริงอะไรๆไว้เยอะเลยนะคะ ศาลไม่ต้องไต่สวนมาก กระบวนพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ท่านใช้วิธีการไต่สวนโดยที่ไม่ต้องสืบพยานก็ได้นะคะ ท่านอาจจะสืบพยานบ้างบางปากนะคะแล้วก็พิจารณา คือลักษณะงานของศาลรัฐธรรมนูญจะไม่เหมือนกับ ศาลยุติธรรมอื่นๆคือศาลยุติธรรมเนี่ย ต้องมีวันกำหนดวันสืบพยานจะต้องมีวันแถลงนัดพร้อมอะไรต่ออะไรนะคะก็เป็นวิธีการของศาล
อืม ครับ
ยุติธรรม แต่ศาลรัฐธรรมนูญท่านเป็นศาลเดียวเท่านั้นและ
ครับ
ทุกฝ่ายกำลังรอคำวินิจฉัยจากท่านทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น
ครับ
เชื่อได้ว่านะคะขอใช้คำของกกต.ว่าเชื่อได้ว่า จะเร็วนะคะเร็ว
เชื่อได้ว่าจะเร็วนะฮะ
ค่ะ
และผมก็ใช้คำต่อไปจากที่อาจารย์อธิบายมาเชื่อได้ว่า อาการของคุณพิธานี่น่าเป็นห่วงมากนะฮะอยู่ใน ICU แล้วนะฮะ
มันมี คดีมันมีเรื่องอะไรนะโทษทางอาญานะคะ
อ่า
โทษทางอาญาในทั้งจำ ทั้งปรับ และตามมาตรา151วรรคแรกเนี่ย ไม่ได้ระบุเลยว่าให้ศาลรอการลงอาญาได้หรือศาลรอการลงโทษได้เลย นะคะ ทุกคนต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายหมด
โอ้
นะคะ
ครับครับ
แล้วถ้าหากว่าคุณพิธานเข้ามาเป็นสสแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าวรรคสองนะคะคือผ่านวรรคหนึ่งแล้วก็จะเข้าวรรคสองคือ
ฮะ
ได้รับเลือกตั้งเป็นสสแล้วให้ศาลมีคำสั่งให้ผู้นั้นคืนเงินประจำตำแหน่งและประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่ได้รับมาเนื่องจากการดำรงตำแหน่งดังกล่าวให้แก่สำนักงาน เลขาธิการสภาผู้แทน โอเคค่ะคือต้องคืนเงินตำแหน่งแล้วก็ คืนเงินค่าตอบแทนต่างๆก็จะเห็นได้ว่าในกรณีท่านอดีตหัวหน้าพรรค อนาคตใหม่ท่านเข้ามาสู่สภาแล้วไม่ถึงเดือนท่านก็ถูกให้ออกไปนะคะก็ต้องคืนเงินประจำตำแหน่ง ให้กับ สำนักงานเลขาธิการค่ะ
ถ้าเคสคุณพิธานี่ต้องย้อนไปถึงนู่นคืนเงิน อะไรตั้งแต่ปี6เป็นสสแต่ปี62ด้วยไหมฮะนั่นน่ะ
ไม่ใช่ค่ะ62มันจบไปแล้วนะคะการเลือกตั้งปี62นะคะแล้วก็
อ๋อนับเฉพาะการเลือกตั้ง66นี้
ใช่สสทั้งหมดในปี62ก็พ้นจากการดำรงตำแหน่งไปแล้วนะคะ
ครับครับ
ไม่มีการย้อนหลังนะคะแล้วศาล รัฐธรรมนูญเองท่านก็ยังเคยวินิจฉัยเรื่องคำว่า ราษฎรนะคะท่านบอกว่าใช้เฉพาะการเลือกตั้งครั้งนี้ว่าราษฎรในที่นี้หมายถึง ไม่ได้หมายถึงคนต่างด้าวนะคะแล้วท่านยังระบุไว้ในคำสั่งว่าใช้เฉพาะการเลือกตั้งปีนี้เท่านั้นนะ
ครับ
ไม่ย้อนหลังไปที่การเลือกตั้งปี 2562 ค่ะ
เขาก็ได้นำเอาบันทึกเสียงในการประชุมผู้ถือหุ้นในเดือนเมษายน 26 เมษามาเปิดพบว่าในคำถามของผู้ถือหุ้นและประธานบริษัทตอบ กับสิ่งที่บันทึกไว้ในรายงานการประชุมมันไม่ตรงกัน โดยในบันทึกการรายงานการประชุมแล้วก็มีลายเซ็นของประธานนั้น มีการตอบคำถามของผู้ถือหุ้นรายหนึ่งโดยประธานกรรมการบริษัท บอกว่าบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทนั่นคือบันทึกที่เป็นบันทึกที่มีลายเซ็นของประธาน แต่ว่าในเสียงที่ปรากฏออกมา เขา อ้างถึงว่าเสียงนี้เนี่ยถามคำถามโดยคุณภานุวัฒน์ขวัญยืนผู้ถือหุ้นก็ถามไปดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือไม่คำตอบคือตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆ ก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนเขาว่ากันอย่างนั้นข้อเท็จจริงตรงนี้ มันไม่เหมือนกันหรือไม่นะฮะเอาในมุมมองของอาจารย์สดศรีก่อนว่าเป็นข้อเท็จจริงที่ต่างกันหรือจริงข้อเท็จจริงมันเหมือนกันแล้วเราควรยึดอะไรอย่างไรฮะ
ค่ะ ได้เรียนตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่า พยานเอกสารในเรื่องเกี่ยวกับการ จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทและห้างหุ้นส่วน ก็ดีและหรือ ในกรณีบริษัทและห้างหุ้นส่วนนั้นๆได้เลิกกิจการแล้วก็ดี จะต้องจดทะเบียนเลิกหรือจัดตั้งต่อ กระทรวงพาณิชย์เท่านั้นนะคะ แล้วมันเป็นเรื่องที่ เป็น หลักฐานทางราชการด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าข้อที่จริงที่ คุณ ทางช่อง3นะคะ
ครับ
ได้เอามาเผยแพร่เมื่อคืนนี้นะคะ
ครับ
มันเป็นแค่ข้อเท็จจริงแต่ไม่จะจริงหรือไม่ ไม่ต้องรับฟังเลยเพราะเราดูแค่พยานเอกสาร จากกระทรวงพาณิชย์เท่านั้นนะคะว่า ITV ได้จดทะเบียนเลิกการประกอบกิจการ กับทางกระทรวงพาณิชย์หรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเอาพยานบุคคลหรือพยานต่างๆและก็ไม่ฟัง เอกสารทางราชการแล้วเนี่ย ทาง กระบวนการยุติธรรมจะไม่ดำเนินการอย่างนั้นนะคะ นะคะคือคำตอบสุดท้ายแล้วว่า
โอ้
ต้องดูเอกสารการจดทะเบียนเลิกบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนของ ITV ก่อนนะคะ
อืม ส่วนบันทึกการประชุม ถ้าขัดแย้งกับเสียง ในการประชุมสมมุตินะฮะสมมุติถ้ามันขัดแย้งกันเนี่ย สมมุติถ้ามันขัดแย้งกันนี่ศาลก็ไม่ได้ฟังเสียง ศาลจะดูจากเอกสารบันทึกรายงานการประชุมหรือไม่อาจารย์
ศาลคง ไม่ใช้เวลาในการมาเสาะหาว่า มีการทำปลอมไหมเกี่ยวกับ บันทึกเสียง นะคะเพราะศาลมีข้อที่จริงอยู่ในมืออยู่แล้วว่า มีการทำการจดทะเบียนเลิก ต่อกระทรวงพาณิชย์หรือไม่เท่านั้นเองนะคะ ข้อที่จริงต่างๆไม่สามารถ หักแย้งอะไรได้เลยนะคะ
อืม ในการไต่สวนนี่ศาลจะไม่ฟังอย่างอื่นเลยใช่ไหมครับหรืออย่างไรฮะ
ศาลอาจจะรับฟังเป็นเขาเรียกพฤติการแห่งคดีได้นะคะประกอบ เอกสารได้ แต่อย่างไรก็ตาม นะคะ ศาลนะคะหรือกกต.ต้องฟัง เอกสารทางราชการเป็นหลักนะคะไม่เช่นนั้นก็เหมือน
ครับ
มีหลักแบบตั้งหลักไว้อย่างหลวมๆแล้วก็ไม่ใช่
อืม
ใช้ในวงการศาลหรือกกต.ค่ะ
โอ้แล้ว เอ อย่างนี้ศาลจะไม่ได้ ลงถึงความจริงสมมติอันนี้พูดสมมุติเฉยๆนะสมมุติว่าในที่ประชุมเขาถามอย่างนี้แต่มีคนไปเปลี่ยนแปลงรายงานการประชุมไปบันทึกการประชุมเพิ่มอันนี้ศาลก็จะไม่ลงไปสืบเสาะว่าเพิ่มหรือไม่เพิ่มจริงหรือไม่จริงใช่ไหมดูเอกสารไปเลย
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะศาลไม่ไปทำถึงขนาดนั้นนะคะ มันเป็นเรื่องข้อที่จริงที่กล่าวกันจะจริงหรือไม่ก็ศาลคงไม่ฟัง ศาลฟังเฉพาะเอกสารทางราชการเท่านั้นนะคะ
อ๋อ แล้วอันนี้ถือเป็นเอกสารราชการด้วยหรือเปล่าบันทึกการประชุมของบริษัทรายงานการประชุมของบริษัท
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะมันเป็นการทำขึ้นมาเองการจะจริงหรือเท็จหรืออะไรก็ไม่ทราบนะคะไม่ต้องไปใช้เอกสาร การบันทึกการประชุมอะไรเลย
อ๋อศาล จะไม่มาดูด้วยซ้ำไปว่าเอกสารของบริษัทในการประชุม
คือ ในความเห็นของตัวเองนะคะว่าถ้าเป็นศาล นะคะ จะไม่ดูละ นะคะ
คือไม่ลงมาดูว่าบันอืม
จะดูเฉพาะ เอกสารซึ่งเป็น ของทางราชการเท่านั้นเป็นหลักค่ะ
อ่า ก็ดูว่าจดทะเบียนเมื่อไหร่แล้วจดทะเบียนเลิกหรือยังเอกสารจากกระทรวงพาณิชย์มีเป็นเช่นนั้นยังไม่จดเลิกก็แปลว่ายังดำเนินกิจการอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อือฮึ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแล้วข้อที่จริงต่างๆจะมา ขัดแย้งกับเอกสารทางราชการไม่ได้เลยค่ะ
ในส่วนของรายงานของบริษัทถ้าอันนี้ถ้าสมมติมีการ ปลอมแปลงขึ้นมาใหม่เพิ่มบันทึกอะไรมาใหม่อันนี้ศาลไม่เกี่ยวอันนี้พวกคุณไปดำเนิน
ไปว่ากันเองนะคะจะเป็นเอกสารเท็จอะไรก็ไปฟ้องร้องกันเองนะคะ
กฎหมายกันเองอีกเรื่องนึง เข้าใจละ
ค่ะ เข้าใจนะคะค่ะ
คือศาลดูเอกสารราชการเป็นหลักนะฮะว่ากระทรวงพาณิชย์มาว่าอย่างนี้กรมทะเบียนการค้าคุณยังไม่ไปจดเลิกเลยนี่ก็แปลว่าคุณยังดำเนินกิจการอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะคือถ้ามี
โดยที่ไม่ต้องมีคำถามของผู้ถือหุ้นในวันที่ 26 เมษายน
ใช่
66 เลยด้วยซ้ำไป
คือ ใช่ถ้ามีเอกสารฉบับนี้นะคะว่ามีการจดทะเบียนเลิกแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องไปฟังอะไรอื่นอีกแล้วนะคะแต่ถ้าไม่มีเอกสารว่า จดทะเบียนเลิกนะคะ ก็ไม่เอาข้อเท็จจริงหรือมีเอาประชุมอะไรก็ตามมาใช้ไม่ได้นะคะ
อืม
ดังนั้นนะคะ
ครับ
ต้องใช้เอกสารทางราชการเท่านั้นและในคดีทั้งแพ่งทางอาญาอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ใช้เอกสารทางราชการเป็นหลักเท่านั้นนะคะ
อืม อืมฮึ ครับ ก็นี่ก็เท่ากับว่าในมุมของการไต่สวนถ้าเป็นในมุมของอาจารย์สดศรีอาจารย์สดศรีก็จะประมาณอย่างนั้นนะฮะเราไม่ไปคาดการณ์ว่าศาลท่านจะทำตามแบบนี้หรือไม่อย่างไรใช่ไหมฮะ
ใช่ คือพูดถึงณขณะหรือในช่วงที่ตัวเองเป็นผู้พิพากษานะคะจากศาลชั้นต้นจนศาลฎีกาเนี่ย
ครับ
ก็ใช้หลักเกณฑ์อันนี้นะคะ แล้วเราก็เมื่อมันไม่มีเอกสารเราจะไปฟังข้อเท็จจริงเพิ่มทำไมนะคะ
อืม
ใช่ไหมคะ
อืมอืม
การมีเอกสารของราชการเนี่ยมันเป็นการช่วยศาลได้มากเลยนะคะไม่ต้องไต่สวนไม่ต้องสืบพยานอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้วค่ะ
อืม ถ้าฟังตามนี้แล้วก็ถือเอาข้อเท็จจริงตามนี้ตามที่อาจารย์สดศรีเล่าให้ผมฟังเนี่ยนะฮะก็เท่ากับว่า อาการของคุณพิธาเนี่ยหนักจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็คือหนักจริงๆนะฮะ
ค่ะ ICU ค่ะ
โอกาสที่จะรอดนี่เรียกว่าน้อยมากหรือถ้าใช้ศัพท์อาจารย์อาจจะบอกว่าไม่มีโอกาสจะรอดเลยหรือเปล่า
คืออันนี้เป็นมุมมองแค่ นักวิชาการคนหนึ่งส่วนตัวนะคะไม่ผูกพันศาลไม่ได้ก้าวก่าย
ส่วนตัว ส่วนตัว
งานของกกต.หรือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเลยนะคะ
อ่าฮะครับ
ถ้าเป็นคนธรรมดาเห็นคนกำลังใกล้ตายเราก็คงจะประเมินอาการได้นะคะว่า โอเคหนักไหมนะคะแม้ไม่ได้เป็นหมอก็ตามเนี่ยก็คงดูว่า เฮ้ยต้องใช้เครื่องอะไรมากมายขนาดนี้เชียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า
อันนี้ถ้าเทียบได้อย่างเงี้ยนะคะว่าในฐานะนักกฎหมายคนหนึ่งเท่านั้นนะคะซึ่งอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้
อ่าฮะ
แล้วแต่กกต.แล้วแต่ศาลค่ะไม่ผูกพันกัน
อ่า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  อ่าอ่าอ่า ถ้างั้นย้อนกลับไปถามเรื่องมาตรา151ถ้าอาจารย์สดศรีถ้า อาจารย์สดศรียังเป็นกกตอยู่นี่อาจารย์ถึงขั้นจะต้องใช้151กับคุณพิธาด้วยไหมจำเป็นไหม
ถ้า มันมีการร้องเรียนในเรื่องอื่นๆนะคะ ที่มันดูแล้วว่าต้องใช้การไต่สวนนานมากนะคะ เช่นตาม มาตรา 98 วงเล็บ 3 ของรัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าเป็นกกต.จะไม่ใช้นะคะก็จะใช้ในส่วนที่เห็นว่ารวดเร็วแล้วก็ เที่ยงตรงกว่านะคะคือมาตรา 151 นั่นเอง นะคะ
โอ้
เรา ค่ะ ค่ะ
รวดเร็วและเที่ยงตรงกว่าอาจารย์ก็แปลว่าอาจารย์ก็เห็นพ้องกับกกต.ด้วยเช่นกันว่าเพื่อความรวดเร็วและเที่ยงตรงกว่าก็ควรใช้ 151อยู่ดี
ค่ะก็ได้เรียนแล้วนะคะว่าจะต้องเร่งจัดประชุมสภาในอนาคตอันใกล้มากในขณะนี้เพื่อที่จะมีการตั้งนายกต่อไปประเทศถ้าเว้นว่างไว้นานไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องใช้เวลารวดเร็ว นะคะอย่า
อืม
ไม่สามารถถ่วงอะไรไว้ได้เลย นะคะการประชุมสภากำลังจะเริ่มต้นเชื่อว่าในเวลาอันใกล้นี้ด้วยและการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีก็ต้องมาใกล้ๆนี้ด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่า
อืม
การเดินทางของประเทศกำลังไปเรื่อยๆและ กำลังจะจบแล้วค่ะ
แต่151เองก็อาจจะไม่ได้ก่อนประชุมสภาหรือเปล่าอาจารย์ คือหน้าศาลนั้นไม่น่าจะได้ตัดสินก่อนที่จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า
กกต.ปล่อยแล้วนะคะปล่อยให้คุณพิธาได้เป็นสสแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อได้เป็นสสแล้วเนี่ยมันก็จะเข้า151วรรค2นะคะถ้าผิด
อืม
ตาม151วรรคที่1แล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะมีผลถึงว่าต้องคืนเงินให้กับสภาไปค่ะ
ฮะ อืม โอ้ อันนี้ถือว่าหนักจริงๆนะฮะ แล้ว ระวางโทษจำคุกนี่ ต้อง ถ้าเป็นในมุมของศาลนี่ศาลจะดูจากความ ที่รู้อยู่แล้วหรือไม่รู้อยู่แล้วหรือเปล่าฮะอาจารย์ว่าจะ จำคุกจะมากจะน้อยเนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องดุลพินิจของศาลนะคะการระวางโทษจำคุก
อยู่ที่ข้อมูลหลักฐานประกอบด้วย
คือ 1 ปีถึง10 ปีซึ่งอยู่ในช่วงที่ ศาลอาจจะลงว่า2 ปีก็ได้3 ปีก็ได้แล้วแต่ ส่วนค่าปรับเนี่ยก็แล้วแต่ดุลพินิจว่า
อ่า
อาจจะ100,000หรือยังไงก็ได้นะคะ
ครับ
แต่คำว่าโทษอันนี้นะคะใช้ศาลใช้คือกฎหมาย151เนี่ยวรรค1เนี่ย ระบุชัดว่าใช้คำว่าและนะทั้งโทษจำคุกและโทษปรับ และสำคัญที่สุดคือไม่ได้ระบุเลยว่าให้รอการลงโทษหรือรอการลงอาญาได้
ไอ้ตรงนี้จะถามอาจารย์อยู่พอดีเลยไม่ได้ระบุเลยว่าให้รอการลงโทษได้นี่คือถ้าสมมุติถ้าศาลจะลงศาลก็ลงเลย
นะคะ
โดยไม่มีข้อที่ให้ศาลเนี่ยรอการลงโทษได้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ค่ะ ถ้าตีความตามตัวอักษรของกฎหมาย มาตรา151วรรค1เนี่ยนะคะ ก็ต้องตีความอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าถ้ากฎหมายบอกให้รอได้นะคะก็คงต้องระบุไว้ในมาตรานี้
อืม
อันนี้ถือว่าการตีความตาม
อืม
ตัวบทกฎหมายเลยนะคะ ซึ่ง ต้องเรียนให้ทราบว่าศาลทั่วไปและศาลรัฐธรรมนูญท่านสามารถที่จะ ตั้งกฎหมายขึ้นได้คือหมายถึงว่าอาจจะขยายกฎหมายที่มีอยู่แล้วได้ และคำสั่งหรือคำพิพากษาของศาลเนี่ยถือเป็นกฎหมายหนึ่ง
อืม
นะคะอย่างที่เรียนให้ทราบว่าที่ในกรณีที่คนที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้หมายถึงว่าผู้ที่มีสิทธิ์
อ่าอ่า
ในประเทศไทยเนี่ยนะคะจะต้องไม่รวมถึงคนต่างด้าวได้ในกฎหมายเลือกตั้งไม่ได้ระบุถึงอย่างนั้นแต่ศาลขยายคำว่าราษฎรก็คือว่าไม่หมายความถึงคนต่างด้าวอันนี้เป็นการ
อืม
ถือว่า ศาลได้ขยายความแล้วและเป็นการอธิบายกฎหมายที่เพิ่มเติมจากมาตราดังกล่าวค่ะ
ครับส่วนเรื่องถ้า ระวังโทษตัดสิทธิ์20 ปีเนี่ยตัดสิทธิ์20 ปีนี่อันนี้ไม่มีลดหย่อนแล้วต้องเป็นไปตามนั้นเลยถ้าจะลงก็ต้องลงตามนั้นเลย
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะไม่มีคำว่า1 ถึง 20 ปี นะคะ
อ่า
มาตรา151วรรค 1ใช้คำว่า20ปีเลย นะคะ
อ่า
และต้องให้เพิกถอนสิทธิในการ
อ่า
สิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นด้วยนะคะ
ครับครับเห็นภาพชัดเจนเลยในมุมของอาจารย์สดศรีว่า หนักจริงๆนะฮะหนักยิ่งกว่าหนักเลยอยู่ใน ICU และในเวลานี้สำหรับอาการของคุณพิธาท่านผู้ฟังฟังแล้วก็ท่านใดหงุดหงิดก็ต้องขออภัยนะฮะ
คือต้องเรียนนะคะ ต้องเรียนนะคะ บางคนนะคะ
เนื่องจากว่าเรามาว่ากันโดยทางทฤษฎีหลักการต่างๆเป็นมุมมองของเรานะฮะ
ขอเรียนนะคะท่าน ขอเรียนนะคะท่านคือ มันมีนะคะกรณีอยู่ใน ICU แล้วรอดชีวิตก็มีนะคะ ขึ้นอยู่กับดวงของคนคนนั้นนะคะว่า
อ่า
จะมีคนเอาชีวิตไปหรือเปล่านะคะ ขึ้นอยู่กับดวงจริงๆนะคะ
โอ้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการต่อสู้หรือวิธีการต่อสู้พยานหลักฐานหรอกเหรอครับ
ไม่ใช่ว่า ก็ขึ้นเนี่ยค่ะคือการต่อสู้นะคะ <laughs> การต่อสู้ด้วยและพยานเอกสารเหล่านี้ด้วยนะคะ
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้น ก็ต้องคงต้องดูกันต่อไปนะคะ